สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ นักพยากรณ์ชื่อดังหมอไวท์ หมอดูโอปป้า เปิดดวง 6 ราศีต่อไปนี้ เตรียมรับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังราหูย้าย 17 ตุลาคมนี้สำหรับ 6 ราศีที่หมอไวท์ หมอดูโอปป้าแนะให้เตรียมรับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังราหูย้าย 17 ตุลาคมนี้ได้แก่ ราศีเมษ ราหูย้ายออกจากราศีเมษจะได้รับโอกาสใหญ่ๆ ในชีวิตโด่งดังสำเร็จ และคนโสดมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ ราศีตุล ราหูย้ายออกจากราศีตุล เกณฑ์ได้ของใหม่ มีบ้าน รถ ธุรกิจ ชีวิตยกระดับดีดี เป็นเศรษฐีหลังราหูย้าย ราศีพิจิก ราหูย้ายออกจากตำแหน่งเรือนอริ ทำให้ชาวราศีพิจิกเริ่มได้พบสิ่งใหม่ๆ ช่องทางแห่งความสำเร็จใหม่ๆ ที่จะทำให้ปังกว่าเดิม รวยกว่าเดิม ราศีพฤษภ ราหูย้ายออกจากการเล็งเรือนราศีคุณ ชาวราศีพฤษภที่มีปัญหาในเรื่องงานและเรื่องหนี้สิน หรือการใช้จ่ายไม่พอใช้เร็วๆนี้จะมีความเปลี่ยนแปลง จะมีโชคดีเรื่องงานและได้เงินก้อน ราศีมีน ราหูย้ายเข้าราศีมีน จะต้องรอบคอบในทุกๆเรื่องที่ตัดสินใจ โดยเฉพาะในเรื่องการลงทุนใหญ่ๆ หากลงทุนเล็กน้อยไม่เป็นไร และต้องมีสติในการคบคน ราศีกัน ราหูย้ายเข้าเล็งราศีกัน โสดแล้วรวย จะต้องระมัดระวังรอบคอบเรื่องคนใหม่ๆ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วไม่เป็นไร ดวงคู่ครองมีเกณฑ์เปลี่ยน งานได้ระวังเรื่องสุขภาพ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ